อ่ะกราบสวัสดี สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่านยินพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับนำพาแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางน้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง FC เด้อมื้อนี้ พอดีมีโอกาสเวียนว่างจากภารกิจครับพี่น้อง FC ครับมื้อนี้มาลงช่องให้รูปแบบแนวทาง สิเป็นหน้าออกมาลักษณะใดแฟนคลับแฟนช่อง อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานน้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อรูปแบบแนวทางน้องเส้นหมี่หายหน้าหายตาไปโดน FC ก็ถามหาหลายหลายพี่น้องแต่ว่า เพิ่นมือก็บ่ค่อยสำบายนำเรื่องงานการเพิ่นก็ชนกันนำ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลามาหากันครับพี่น้อง FC มื้อนี้กันพอดีซบจังหวะวันหยุดนำแล้วก็ เฮ็ดแนวทางเรียบร้อยแล้วก็เลยสิมาลงให้ช่องให้พี่น้อง FC ไปพิจารณา ในวันที่ 16 มีนา 2568 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ทางช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางน้องเส้นหมี่เป็นแนวทางไปรูปแบบแนวทางเสือมาลักษณะไหนไปบอกไปจากกับอีหลาเส้นหมี่ครับพี่น้องครับเชิญครับ อ่ะสวัสดีน้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับสวัสดีน้องเส้นหมี่ มา ให้แนวทาง วันที่ 16 มีนา 2568 ครับพี่น้อง FC ครับ รูปแบบแนวทางตัวเด่นหมดลึกจับคู่แล้ว
แบบแนวทาง มาฮอดตัวเด่นมาฮอดจับคู่แล้ว
อ๋อ
เรียบร้อย
ใกล้มือเลยด้วยเนาะ
แม่น
มันนี่ก็
ก็หัวแต่เป็นไข้หัวแต่ฟื้น
เออ
หัวแต่สิได้มาให้
ถ้าผุดกับไข่ต้องพี่กับไข่พี่น้อง
เออ
อากาศมันเปลี่ยน
หลุดแล้วแล้วมีแต่ผู้เป็น <laughs> อากาศเปลี่ยนละอันนี้ก็ช่วงฟ้าฝนสิตกอีกแล้ว
เออ
สำหรับมื้อนี้
เออ
ก็สิเป็นโต10ล่างหน่วยล่าง
เออ
แล้วก็จับคู่ไปพร้อมเลย
เออ
10ล่างหน่วยล่างจับคู่16 มีนา 2568
เดี๋ยวได้บุญ ไปกันต่อพี่น้อง FC ตัวเด่นมาก่อน
แบบชุดล่างค่ะ
เออ
ล่าง 16 มีนา 2568ก็เป็นหลัก10ก่อนเนาะ
อืม เออ
ให้ดูหลัก10ก่อนหลัก10 3 5 6
356
จ้ะ3 5 6บางคนอาจสิถามว่างวดที่แล้วผ่านบ่งวดที่แล้วบ่ผ่านแต่งวดก่อนผ่าน
อ
ลืมเอามาสู่เมือง
ืมอ่า
<laughs> ลืมถือใบมาสู่เมืองจ้ะ
อ่า
ตามสูตรของเขาก็มีเขามีหลุดบ้าง
แมน
แน่หั่นล่ะก็ตามสูตรเนาะคันหูดคันบันทึกไปสู่งวดมานั่นก็
เขาเสียบ้าให้อยู่สิ เดินยาวแล้วเจ้
<laughs> มันก็น่าแปลกโพดเว้ย สำหรับ10ล่างค่ะ3 5 6 10ล่างตามสูตรของเราได้3
อ่า
5 6สำหรับหน่วยล่างหน่วยล่างนี่ถือว่าเป็นสูตรนี่ใส่มาตั้งแต่
อ่า สุดหากิน
ปี66สูตรหากินสูตรนี้จนหมดปี67จนมาปี68แล้วเนี่ย
เออ ยังเดินดี
ก็ยังเป็นสูตรหากินสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีมาตลอดเรื่อยๆเดินไป4งวด5งวดนี่จะหลุดอยู่แค่งวดเดียว
เออ เออ
จ้ะ งวดก่อนนี่บ่ผ่าน
อืม
งวดที่แล้วผ่าน แสดงว่างวดนี้ก็ต้องผ่านคือกันสำหรับหน่วยล่างเพราะว่าจากสถิตินี่4
เออ
ถึง 5งวด มันถึงจะบ่ผ่านอยู่งวดหนึ่ง
สี่หางว่าจังสะดุดเทื่อนึง
แม่นมันก็สิสะดุดก็สิบ่ผ่านอยู่งวดหนึ่ง
อืม ก็กลับมาเดือนใหม่คือเก่า
แม่นจ้ะ
อืม
สำหรับหน่วยล่าง1 2 3 4 5จำง่ายๆ1 2 3 4 5ก็มาจับคู่กันกับ10ล่างของเรา10หลักหน่วย10
เออ อืม
3 5 6
เออ
แค่นี้ล่ะจำง่ายๆ3 5 6จับคู่กับ1 2 3 4 5หรือว่าถ้าท่านใดที่
อืม
มีหลัก10อยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าอยากได้สูตรหลักหน่วยของเราเพราะว่าสูตรหลักหน่วยของเรามันเดินดีเนาะ
อืม
มันเดินดีกะลองหาหลัก10มาประกบคู่กันเบิ่งก็ได้
ผู้ใดบ่มั่นใจว่าหลักสิบข่อยว่าหลักสิบเจ้าของแม่นผู้ใดมั่นใจว่าหลักสิบเจ้าของแม่นก็มาใส่หลักหน่วยอีหล่ะพี่น้อง FC
แม่น แม่นแล้ว ค่ะสำหรับจับคู่ล่าง16มีนา2568ค่ะ
เออ
หลัก10 3 5 6หลักหน่วย1 2 3 4 5ตามสูตรของเขานี่ให้เด่นมาอยู่ที่เลข6เวลาเด่นเขาเฮ็ดเด่นมาแบบใดเราจะทำเด่นเราจะเทียบตัวเด่น
เออ เออ
จะมีสูตรเด่นล่างของเขา
เออ
สูตรเด่นล่างของเรานี่ได้อยู่ที่4 5 6 วันนี้ได้4
เออ
5 6เขาก็จะเอามาเทียบกันกับตัวหลัก 10ชนกันที่5กับ6แต่ว่า5ไม่เด่นจะเหลือแค่6ที่เป็นตัวเด่นเขาก็เลยจับคู่เป็นตัวเลข6บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าคือมีซ้ำนี่
เออ อืม อืม อืม
เขาเอาให้เบิ่งตามสูตรเด่น
อ่า
ผู้ใดที่บ่มักเลข6บ่มักหลัก6ชอบหลัก5เอา5มาจับเลยก็เป็น51 52 53 54 55แต่ถ้าผู้ใดมักหลัก 3ชอบ3กับมา31
เออ เออ
32 33 34 35บางคนอาจจะมักหลัก2ถ้ามักหลัก2ก็สิเป็น2 3 3 2 5 2 6 2แบบนี้
อืมเอาตัวเดียนไปจับเอา
แม่นค่ะแล้วแต่มักแต่ว่าตามสูตรของเขานี่
นี่พี่น้อง FC
มันเด่
อืม
นตามสูตรของเขาอยู่ที่เลข6เขาก็เลยจับขึ้นมาเลยค่ะเอา 6มาจับก็สิได้อยู่ที่61
เออ
62 63และก็64 61 62 63 64บางคนอาจจะสงสัยอ่ะอีกคือบ่มี65 65มันติดดับ
อืม เออ เออ
ติดดับตามสูตรของเรามันเป็น65ที่มันดับล่างเขาก็เลยบ่จับขึ้นมาคันจับขึ้นมาบางคนก็สิบอกว่าโอ้ยหลายตัวอีกละ
อืม เออ เออแม่น
ก็เอามาให้ดูแค่นี้จ้ะเวลาเน้นก็เน้นไปอยู่ที่62 63เด่นสุด 62อันนี้แล้วแต่ผู้ใดมัก
อืม งบหน่อยพี่น้อง FC ก็ห้ามพลาดเพราะว่าเลขแค่สี่ตัวหนึ่ง
แมน ใช่
เอาเป็นเอาแม่เอาไปเอามาเป็นสิ่งง่ายไปเลยพี่น้องถ้าว่าเอาน้องอีหลาสิมีก็จะมีแค่61
แม่
62 63 64เท่านั้น
แมน ถ้าบางคนผู้ใดอยากได้เน้นๆก็อยู่ที่62 63แค่2ตัว
อืม
62 63ถ้าผู้ใดอยากกันเป็น26 36ไว้ก็ได้ก็บ่เป็นหยัง
อืม
ก็ลองกันไว้เบิ่งแต่ว่าตามสูตรของเรานี่มันก็มาหน่วยก็หน่วย10ก็10ก็ส่วนมากก็จะมาแบบนี้แต่ว่าถ้าอยากกันไว้กันพลาดไว้จั่งซี้นะกันมันพลาดกันมันสลับกันก็เป็น62
อืม อืม
62 26 63 36อันนี้ก็ลองไปพิจารณาเบิ่ง
อืม บัดนี้ 6กับ9มีโอกาสมานำกันมาอยู่ล่ะมีโอกาสปีนบ่จาก63เป็น69บ่เอ้ยจาก63เป็น93บ่
ปิ้นบ่ โอ้อันงวดนี้นี่บ่มั่นใจ
เออ
น่าจะเป็น6น่าจะบ่มี9
น่าจะบ่มีเก้าพี่น้อง FC เป็นลักษณะนั้น
แต่ว่าอันนี้แล้วแต่พิจารณาแล้วแต่วิจารณญาณ
เอาง่ายๆว่าพี่น้อง FC 462ก็กลับเป็น92 63เป็น93เพราะว่าเพิ่นเน้นให้2ตัวโคโลอยู่
จ้ะ แม่นมีแค่นี้ล่ะ
เอากลับมาพิจารณา
ถ้าอยากกันไว้แต่ว่าถ้าตามของเรานี่ก็คือบ่ค่อยกลับดอก
อืม
แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากกลับก็คือก็กลับเป็นตัวกันไว้ก็บ่ได้ว่าก็บ่เป็นหยัง
อันนี้คือรูปแบบแนวทาง จับคู่ล่างครับพี่น้อง FC ตัวเด่น หลักหน่วยหลักสิบหลักกะจับคู่ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องก็จะได้แค่4คู่จะเป็น61 62 63 64ก็ฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้อง FC หาโชคหาหมานเส้นวันที่16มีนา2568ครับพี่น้อง FC เด้อโดนอีหลามาให้โชคแสดงพี่น้อง FC กลับไปพิจารณาเอา รูปแบบแนวทาง4คู่เด่นครับพี่น้อง FC 4คู่ขอรออยู่ โชคหมานำด้วยครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมกีหลาเซนมีขออนุญาตลาลงสวัสดีครับพี่น้องครับ